สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมื้อนี้ผมก็ได้ หมากสตรอเบอรี่มาสู่กินเนาะครับ เบิ่งแน่ล่ะครับ มีแต่หน่วยใหญ่เนาะครับนี่ ช่วงนี้หมากสตรอเบอรี่มันหลายครับ ไปย่างตลาดนี่แหละครับ ได้แนวมาสู่กินเนาะครับ ตลาดเช้าครับ กับอัน แจ่วครับ แจ่วผงเนาะครับ อันนี้บ่ได้เฮ็ดเผ็ดเนาะครับ มาเด้อครับ มากินแซ่บๆนำกันครับ ผลไม้เมืองเหนือครับนี่ หลายคักนี่หมากสตรอเบอรี่ช่วงนี้ หวานๆฉ่ำๆเลยครับเนี่ย มีแต่หน่วยใหญ่ครับ จ้ำแจ่ว บ่จ้ำแจ่วก็แซ่บครับ ลองซิมหน่วย หน่วยนี้มันบ่ค่อยแดงปานใด มีความเปรี้ยวจักหน่อยเนาะครับ ส่วนหน่วยที่มันแดงๆเนี่ย มันสิหวานครับ หวานแห้งเนี่ย จ้ำก็ได้บ่จ้ำก็ได้แซ่บ ฉ่ำแห้ง เหมือนจะเผ็ด <laughs> แต่ก็บ่เผ็ดดอกครับ หน่วยนี้ไหม มาเด้อครับ แซ่บๆครับ มื้อนี้กะ สิ้นเดือนพอดีเนาะครับ เดี๋ยวก็มีนาแล้ว มีนาเมษา ลุ้นให้แต่ฝนนี่ล่ะครับตกมาเร็วๆอยากเก็บเห็ดแล้วอยากเข้าป่าเก็บเห็ดแล้ว หน่วยนี้คือทรงสิเปรี้ยวจักหน่อยเนี่ย นั่งกินอยู่หลังบ้านเด้ครับเนี่ย ป่ากล้วยต้นกล้วย หน่วยนี้หน่วยแปลกๆครับเบิ่งนะ <laughs> หวานแห้ง หน่วยนี้หน่วยใหญ่ครับ เขาเจ้าขายหลายราคาเนาะครับนี่ แยกคัดไส้ขาย ราคาบ่เท่ากัน <coughs> ช่วงนี้ปลายฤดูมันแล้วเด้ครับ มันก็จะถูกกว่าช่วงมันออกมาใหม่ๆเนาะครับช่วงออกมาใหม่ๆนี่คือแพงครับ ตอนนี้ เหมือนจะโลละ100ครับนี่โลละ100เลยนี่หวานอมเปรี้ยวครับ มีแต่หน่วยแซ่บๆ ผลไม้เมืองเหนือครับ คือสิกินบ่หมดดอกครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้อันยักบัน <coughs> ตอนนี้อัน อากาศช่วงเช้ามันก็ เย็นจักหน่อยเนาะครับแต่บ่ถึงกับหนาวหรอกครับ เพราะว่ามันสิเข้าหน้าร้อนเนาะครับ หน่วยน้อยก็หวานเดะบ่แม่นหวานแต่หน่วยใหญ่ แซ่บครับ มาอยู่ลำพูนดอกจั่งได้กิน อยู่กรุงเทพบ่เคยได้กินดอกครับ <laughs> บ่ค่อยได้ซื้อกิน เทิงมันก็หากินยากนำเนาะครับหมากสตรอเบอรี่ มักส้มก็ถูกครับ ส้มเขียวหวาน ส้มสายน้ำผึ้ง ช่วงนี้ถูกอยู่ครับ โลละ20หน่วยใหญ่อยู่เดะ คิดว่ามันน่าจะมีขายพู้นล่ะ ไปฮอด กลางเดือนมีนาพู้นล่ะครับนี่หมากสตรอเบอรี่ ต้นฤดูร้อนก็ยังมีอยู่เดะครับ พู้นล่ะ จนไปฮอดสงกรานต์ก็คือสิหมดนั่นล่ะครับ หน่วยนี้แม่ง กิน น่าจะกินได้เครื่องหน่วยครับเนี่ย เอาชิม กินเบิดในสิบ่ขี้แตกซะบ่ หน่วยนี้บ่ทันได้แดงปานใดคิดว่าจะส้ม ส้มอีหลี จำแจ่ว กะมา คุยทักทายกันเนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ